โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทกับหลานๆจะพาทำเมนูอร่อยอร่อยอีกแล้วนะคะ
จะเป็นเมนูอะไรนั้นมาดูกันได้เลยจ้า
ก่อนอื่นช่วยกันเอาใยยอดฟักทองออกก่อนเลยนะคะ
ส่วนในหม้อนึ่งนะคะ จะเป็นหน่อไม้จ้า
ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือนะคะ พอเสร็จแล้วก็ทำกันไปล้างเลยจ้ะทุกคน วันนี้ฟีฟ่าขออาสาล้างเองเลยนะคะ
ส่วนน้องแพทเวลานี้ก็มาเตรียมเครื่องปรุงไปนะคะ
ขณะที่เตรียมเครื่องปรุงนะคะ หลานสาวก็ดูหน่อไม้ให้ทุกคนนี่น่ากินไหมคะ
กำลังออกจากหม้อร้อนๆนะคะ ทุกคนดูหน้าฟีฟ่าคือจริงจังมาก
สงสัยร้อนแหละดูออก เดี๋ยวน้องแพทจะตั้งหม้อต่อเลยแล้วกันนะคะ
แกะเสร็จหน้าตาก็น่ากินแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วจ้าใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ
เครื่องปรุงที่ใส่นะคะ ก็จะมีพริกเกลือผงนัวนะคะ ตามด้วยยอดฟักทองเลยจ้า
เมื่อมีแกงยอดฟักทองแล้วนะคะ ก็ต้องมีผัดด้วยจ้าน้องแพทจะผัดหน่อไม้นะ ผัดหน่อไม้ใส่กุ้งเลยแล้วกัน
เกือบลืมไปเลยจ้ะทุกคน แกงยอดฟักทองต้องใส่ตะไคร้ต้นด้วยนะ
แกงจะได้หอมๆจ้าพอต้มทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ และแล้วแกงเราก็ได้แล้วจ้าทุกคนบอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก ไหนๆแกงยอดฟักทองก็เสร็จแล้วนะคะ ไม่รอช้าแล้วจ้าทุกคนมาต่อด้วยเมนูที่2กันเลยนะ ใส่กุ้งสดตัวโตๆไปเลยนะคะ จากนั้นก็ทำกันคลุกเคล้าให้เข้ากันจนกุ้งสุกจ้าได้ที่แล้วก็ทำการใส่หน่อไม้เลยนะคะ จากนั้นก็ทำกันปรุงเลย เครื่องปรุงที่ใช้ก็ไม่เยอะนะคะ จะมีพริกกระเทียมเกลือผงนัวแล้วก็รสดีจ้าและซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ผัดไปผัดมานะคะ ล่าสุดหลานบอกว่าหิวแล้วทุกคนน่าจะเห็นกุ้งแหละเพราะร้อยวันพันปีนานๆทีจะได้กินกุ้งกันจ้าใบสีเขียวที่น้องแพทใส่ลงไปบ้านน้องแพทจะเรียกว่าตะเกลือล่ะนะ และแล้วเมนูผัดหน่อไม้ใส่กุ้งก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าต่อไปก็ทำการตักข้าวใส่ถาดกันเลยนะคะ วันนี้น้องแพทจะกินเป็นข้าวม่วงนะ เป็นข้าวม่วงหม้อสุดท้ายของปีนี้เลยจ้าทุกคนเพราะหมดแล้ว นี่เลยจ้าทุกคนกับข้าวเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยคือหน้าตาน่าทานสุดๆน่าทานขนาดนี้แล้วก็ไม่รอช้าแล้วจ้ามีใครสนใจอยากมาทานด้วยกันไหมนะเดี๋ยวน้องแพทกับหลานๆขอตัวกินก่อนนะคะบ๊ายบาย